วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจของ Blox Fruits กดเพชรและ Stardust ใน map ของ All Star กด reroll token และ Battle Pass ใน map ของ Anime Adventure และ map อื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ฮะอยู่ใน All Star เหมือนเดิมครับ ในวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะจะมารีวิวนะครับตัวละครนะครับที่เรียกได้ว่าถูกเป็นตัวละคร buff มาแล้วนะครับผมก็คือคัดมา สี่ ตัวแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ห้า ตัว หก ตัว เพราะว่าจริงๆขี้เกียจหายืมตัวละครนะครับ แต่ว่าก็เลยเอา ไอ ดี ที่พอจะมีนะครับผมก็คือ สี่ ตัวละครเนี้ยนะครับที่ถูก buff มานะครับ เดี๋ยวจะมีตัวอะไรกันบ้าง เดี๋ยวมาดูในวิดีโอนี้นะฮะ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับฝากรบกวนนะครับกดไลค์กันก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาดูครับว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะครับ อย่างตัวแรกเลยครับผมเก่งๆเลยนะครับผมก็คือ Super God Trunks นะครับภาคฮีโร่นะครับก็คือจากเกมนะตัวละครนี้ได้จากการที่เราจุตินะครับหรือว่าขอพรจากเอเลนนะครับผมทุกคนตัวละครนี้ buff มานะครับค่าวางอยู่ที่ ห้าร้อย damage อยู่ที่ แปดพันห้าร้อยหกสิบ ครับ เจ็ด วิตีทีหนึ่งระยะ ห้าสิบ ครับ category มีทั้งหมด ห้า ตัว boost damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่าขึ้นไหลนะครับทุกคนแล้วก็มี Blessing ด้วยนะครับ Blessing ก็จะเป็นออร่าแบบนี้ นะครับแค่นี้เองนี่ครับออร่าแบบนี้นะครับต่อมาตัวต่อมาครับก็คือนี่เลยครับโดนัทคุงของเรานะครับเป็นตัวละครตีแอร์นะครับเผานะฮะธาตุไฟ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย ครับแปดวิโจมตีหนึ่งทีระยะ สี่สิบ แล้วก็ category มีทั้งหมดหกตัว boost damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่าขึ้นไหลนะครับถูกมากครับแค่ ห้าร้อย เท่านั้นต้องมารอดูกันว่ามัน buff อะไรนะแต่คิดว่าน่าจะเป็น damage นะครับต่อมาก็จะเป็นเครื่องทำโดนัทนะครับผมอาคาอินุของเรานั่นเองนะครับมี Blessing ด้วยนะครับเป็นตัวละครวางพื้นนะครับแล้วก็เป็นเผานะครับเรียกได้ว่า meta นะครับแน่นอนครับตัวละครนี้ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ครับแปดวิตีทีหนึ่งระยะ สามสิบห้านะครับเร็วและสั้นมากนะครับ category มีทั้งหมดสี่ตัว boost damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่าขึ้นไหลตัว Blessing เป็นแบบนี้นะครับนี่ก็คือ S นะครับผมอยู่บน นี่ฮะอยู่บนมือ <laughs> ทำไมมันถึงทำแบบนี้วะ เนี่ยฮะอ่ะลองดูแล้วกันนะครับว่า S น่าจะสบายดีนะกินยาก็เดี๋ยวก็หายนะฮะตัวต่อมาก็จะเป็นเจ้าแมวสาวของเรานะครับผมแมวสาวของเราจากบีทเทพมรณะนะครับเป็นตัวละครหกดาวนะครับตัวละครอ่า S อาคาอินุแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัว Stardust นะครับแล้วก็ต้อง อีโว ขึ้นนะครับตอนแรกที่เราได้มาจะเป็นห้าดาวแต่นี้ก็จะเป็นหกดาวนะครับเพราะเรา อีโว เป็นที่เรียบร้อยแล้ว damage นะครับอยู่ที่ เก้าพันหกร้อยสามสิบ นะครับผมแล้วก็ห้าวิตีทีหนึ่งระยะ สามสิบห้า boost damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับเท่าขึ้นไหลแล้วก็ category เป็นหกตัวมีทั้งหมดหกตัวนะครับแล้วก็ค่าวางอยู่ที่ สี่ร้อยนะครับเป็นตัวละครที่ late นะครับทุกคนเป็นท่าสายฟ้านะครับตีติด stun ด้วยนะครับซึ่งตัว stun เนี่ยจะ stun สองวิทุกๆสิบวินั่นเองนะครับเป็นตัวยืนพื้นนะฮะโอเคเดี๋ยวมีคนสงสัยตัวสุดท้ายคืออะไรคือตัว buff นะครับโอเคนี่คือสี่ตัวละครนี้ครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าตัวละครไหนเหมาะกับการไปเล่นอะไรแล้วก็เก่งขึ้นไหมอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ทั้งก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับทั้งนะครับวางพื้นนะครับเป็นการโจมตีแบบ Full เอ โอ อี นะฮะอ่ะ Full เอ โอ อี ของเขา เป็นยังไง Animation โอเค ระเบิดพลังนะครับ ประมาณนี้ ตัวละครนี้อัพได้สี่ขั้นครับ ด้วยความที่เป็นตัวละครขอพรจากเอเลนนะครับ มันก็จะง่ายหน่อยนะครับ อัพง่ายหน่อยก็คือ สี่พันห้าร้อย damage หนึ่งแสน หมื่นหกพัน ครับ damage หกแสนสี่หมื่นนะครับ ระยะนะครับ เป็น แปดสิบ แล้วก็แอนิเมชันใหม่ชื่อว่า Nova Flame นะครับ โอเค การโจมตีจะเป็นโอ้เป็นแหลมแบบนี้เลยอ๋อ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูกันครับ สองหมื่นห้าพัน ครับหนึ่งล้านหกแสน โอเค นะฮะ ลองดูซิว่าการโจมตีเป็นไง โอเค ปล่อยพลังไปนะครับ แค่นี้นะครับ ตอนนี้นะครับเป็น late นะ ขั้น late เนี่ยใช้เงินอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน นะครับ damage ก็จะเป็นหนึ่งล้านหกแสนนะครับ เจ็ดวิตีทีหนึ่งตีแอร์ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวละครนี้วางได้มากกว่าหนึ่งตัวแน่นอน ส่วนขั้นสุดท้ายครับ ใช้เงินหนึ่งล้านเจ็ดแสนครับ damage จะเป็น สี่ล้านแปดแสนระยะนะครับ จากแปดสิบเป็นหนึ่งร้อยนะครับ และแอนิเมชันใหม่ครับ โอเค การโจมตีจะเป็น Circle ซึ่ง Circle นี่ธรรมดาครับ อ่ะ ดูซิแอนิเมชันเป็นไง อืม อ่ะ ดาบแทงไปแค่นั้นนะครับ อัพสี่ สี่ขั้นครับ ใช้เงินนะครับ สูงสุดอยู่ที่หนึ่งล้านหกแสน อ่า เจ็ดแสนนะ เจ็ดแสน เจ็ดแสนสี่หมื่น ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวขั้นของ late เนี่ยนะครับผมก็ใช้เงินอยู่ที่ อ่า สี่หมื่นหกพัน เท่านั้นนะครับ แล้วก็ดีด้วย คราวนี้เดี๋ยวผมจะ buff ก่อนแล้วกัน สำหรับ late นะครับผม ก็อยู่ที่ห้าล้านหกแสนนะครับ อ่า ถือว่าสแปมวางได้แบบชิวๆอยู่นะ แล้วก็เป็น Infinite อยู่ที่ สิบหกล้านแปดแสนนะครับ ตีแอร์ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเหมาะกับการลง late พอสมควรนะครับ ธาตุไฟตัวละครนี้นะฮะ ใครที่มีก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเอาไปลงนะครับ ต่อมาครับผม H หมัดเพลิง H หมัดเพลิงนะครับ ก็วางปุ๊บ damage หมื่นเลยนะครับ ตีแอร์นะครับ เป็นตัวตีแอร์ ซึ่งตัวละครนี้วางได้มากกว่าหนึ่งตัวนะครับ เริ่มที่อัพกันเลยดีกว่า อัพนะครับ ใช้เงิน สองพัน แต่ว่าดูแอนิเมชันหน่อยสิ ไม่ได้เห็น S นานอะ เออ อ่ะ ดูซิว่า S เป็นยังไง S ตีสิ โว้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 ระเบิดพลังครับ ระเบิดพลัง คราวนี้มาอัพครับ มันอัพได้หมดหกขั้นเลยครับ ขั้นแรกครับ สองพัน damage เป็น ห้าหมื่นห้าพัน แล้วก็ สามพันห้าร้อย ครับ damage จะเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครับ แอนิเมชันใหม่ชื่อว่าไฟ Pistol นะครับ ก็คือปืน อ่ะ ลองดูสิ เป็นยังไงเอ่ย ก็เหมือนเดิมครับนะฮะ เหมือนเดิม สี่พัน ครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น แล้วก็ หนึ่งหมื่นสองพัน ครับ สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน แล้วก็ระยะจาก สี่สิบ เป็น เจ็ดสิบ นะครับ แอนิเมชันใหม่ครับ Fire Arm Attack อ่า การโจมตีจะเป็น Circle ดู Circle ดูเหมือนจะกว้างแล้วเนี่ย โอเค ปล่อยไฟลงไปแล้วแหละ ระเบิดไฟลงไปนะฮะ ด้วยความที่มันตีช้านะครับ ผมว่ามันก็ แต่ว่ามันแรงนะ เออ damage มันแรงอยู่ โอเค แล้วขั้นต่อมาครับ หมื่นห้าพัน สามแสนเก้าหมื่นสามพัน แล้วก็ สองหมื่นสามพัน ครับ เป็น แปดแสนแปดหมื่นหกพัน แล้วก็ตีนะจาก แปด ได้เป็น สิบสอง ตีช้ากว่าเดิมอีกครับ แล้วก็แอนิเมชันใหม่ครับ สองหมื่นสามพัน นะ โอเค การโจมตีเป็น Full เอ วี ครับ หนึ่งตัวนะครับ ใช้อยู่ที่ หกหมื่น เท่านั้นนะครับ แล้วก็ผมว่าใส่ออฟไฟเนี่ย ผมว่าแจ่มเลยนะครับ เก่งเลยนะครับ เออ ใส่ออฟไฟไประยะ เจ็ดเจ็ด นะฮะ เออ เป็นหนึ่งตัวที่เฟี้ยวอยู่ครับ เฟี้ยวอยู่อ่ะ ลองดูสิ buff damage มา อย่างน้อยเอาไปเล่น late ในอนาคตได้นะครับ ปัจจุบันก็เล่นได้แหละผมว่านะครับ เป็นเป็นตัวสถานะด้วยนะครับผม อ่ะคราวนี้ buff นะครับผม สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นยังไง สามล้านครับผมต่อ สิบสอง วินะครับ ซึ่งมันจะเผาทั้งหมด เจ็ด ครั้งใน สิบสอง วินะ นี่คือ เอส หมัดเพลิงนะครับ ส่วนตัวผมมองว่ามันก็ใช้ได้อยู่นะ เออ ใช้ได้อยู่ เอ้ย เดี๋ยวผม โอเค ภาพผมปรับสวยแล้วนะ โอเค ใช้ได้อยู่ ต่อมาก็เป็นอาคาอินุครับ พอวางไปปุ๊บ นี่ฮะ โคนจะเป็นแบบนี้ โอ้ ผมว่าโคนมันค่อนข้าง ไอ้นี่ไปหน่อยแต่ไม่เป็นไร ลองดู ดูสิ โอ้ม โอเค อาคาอินุครับ เผา คือมันเหมือนกับ ผมคิดว่ามันจะคล้ายๆ เอส แหละนะ อ่ะ เดี๋ยวลองดู สี่พัน ครับ หนึ่งแสนสามพัน แล้วก็ หกพันสี่ร้อย ครับ สองแสนห้าหมื่น ระยะจะเป็นจาก อาร์ สามสิบห้า นะ เป็น ห้าสิบ ครับ แอนิเมชันใหม่ฮะ โอ้ กว้างขึ้นนะครับผม เอ้ย มันแลดูดีกว่า เอส แฮะ แต่ว่ามันเป็นตัวกาวนะ มันไม่ได้เผา เผาแอร์นะครับ เฮ้ย มันก็กว้างใช้ได้อยู่นะเนี่ย ใช่ไหม เออ กว้าง กว้างใช้ได้อยู่ แล้วก็ หมื่นห้าพัน ครับ ห้าแสนสี่หมื่น สองหมื่นสี่พัน ครับ แปดแสนสามหมื่นหกพัน นะครับ ระยะจะเป็น แปดห้า ว้าว ไกลขึ้นมากครับ ไม่ตีแอร์นะครับ สองขั้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นขั้นของ อ่า เป็นขั้นของ Infinite นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาต อัพตัวใหม่เลย ขั้น Infinite เนี่ยใช้ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น นะครับ จะเป็น สองล้านเก้า แล้วก็ระยะจะเป็น เก้าสิบห้า ส่วนขั้นสุดท้ายครับ ใช้เงิน สี่ล้านสาม นะครับ จะเป็น เก้าล้านสองแสนห้า แล้วก็จะตี ตีช้ามากครับ สิบสาม วิ ระยะ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ แอนิเมชันใหม่ฮะ โอเค ไม่ตีแอร์นะครับ แต่ว่าโคนแม่งโคตรกว้างครับ โอเค ดูซิเป็นยังไง โอเค สแปมนะครับ สแปมแมกมาหนึ่งตัวนะครับสำหรับ Infinite ใช้อยู่ที่ หก ล้านนะครับ อ่ะหกล้านนะ ไม่ตีแอร์ก็คือเผาแบบล้วนเลยนะครับ ผมว่าน่าจะ damage เวอร์มาก ส่วน Infinite ใช้ ห้าหมื่น นะครับผม เอ้ย ส่วน ส่วน late ใช้ ห้าหมื่น นะครับ ห้าหมื่น โอเค ถือว่าเลขสวยอยู่นะ damage ค่อนข้างสวยอยู่ อ่ะ เดี๋ยวดูเป็นไง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับตัว Infinite อยู่ที่ สองล้านเก้า นะครับผม อ่า ถือว่าใช้ดีครับ ใช้ดี Infinite อยู่ที่ สามสิบสอง ล้านครับ ก็เผาแรงมากๆนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มัน มันตีช้านะก็เลย damage มันเลยเจอเวอร์เวอร์แบบนี้นะครับ แนะนำว่าใส่ orb พอวางไป เออ ใส่ orb ไฟก็ได้ระยะ น่าจะระยะดีกว่านะครับ ระยะดีกว่า นี่คืออาคายนุนะครับ ต่อมาครับ แม่สาวแมวของเรา ตัวละครนี้นะครับ มันจะแปลกๆหน่อยก็คือมันหน้าปกของผมเนี่ย ผมไม่รู้ว่าผมจะทำตัวให้มันแบบ มันแลดูสูงยังไงก็ได้แค่นี้แหละ เป็นแมวหมอบไปนะครับ คราวนี้ครับพอวางเนี่ยครับ มันก็จะตี stun นะครับ ซึ่งมันจะตีแบบ Full เอ โอ อี นะฮะ Full เอ โอ อี เดี๋ยวดูว่าตี Full เอ โอ อี เป็นไง นี่ครับ มันจะตีแล้ว stun เดี๋ยวต้องเอาตัวนี้ก่อนออกก่อน เนี่ยหมุนหมุนหมุนเห็นปะมัน stun นะครับผมอ่ะประมาณนี้นี่คือจะเป็นแนวแนว support หน่อยแต่ว่า damage แรงนะครับขั้นแรกครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครับจะเป็น ห้าหมื่นสามพัน แล้วก็จะเป็นหกวิตีทีหนึ่งนะครับระยะจะเป็นห้าสิบครับโอเคจะเป็น circle แบบนี้นะฮะ circle แบบนี้แล้วก็ตัวของตีเนี่ยก็โอเคเป็นฟ้าผ่าลงมา ขั้นต่อมาครับ สองพันห้าร้อย จะเป็น หนึ่งแสน ครับ หกพัน ครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน เอ้ย เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็อ่า หนึ่งหมื่นสองพัน ครับจะเป็น สามแสนสองหมื่นเจ็ดพัน นะครับผมแล้วก็อ่าระยะจะเป็นหกสิบห้า dimension ใหม่ครับ โอ้โห circle กว้างมากสุดยอดมากโอเค เป็นไงเอ่ย ก็ก็หมุนหมุนนะหมุนหมุนฟ้าผ่าลงมาขั้นสุดท้ายครับใช้เงิน สองหมื่น ครับจะเป็น ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับระยะจะเป็นแปดสิบห้านะครับโอ้แปดสิบห้าเลยเหรอ โอเคตัววงตีเท่าเดิมนะครับแต่ว่าระยะไกลขึ้น สรุปคือตัวละครนี้นะครับมันจะเป็นตัวละคร late นะครับผมจะใช้เงินอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน นะครับต่อหนึ่งตัวซึ่งเป็นตัวละครที่ส่วนตัวผมอวยนะก็ใช้ได้อยู่แจ่มสองล้านครับสองล้านเก้าหมื่นนะต่อการโจมตีหนึ่งครั้งหกวินะครับตีเร็วอยู่นะครับผมใส่ออฟระยะเนี่ยแจ่มมากๆเลยนะครับและนี่ก็คือ น่าจะทั้งหมดแล้วนะครับส่วนตัวผมให้ rate อะไรบ้างนะครับผมให้อาคายนุหนึ่งเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็เรามาก็น่าจะเป็น ผมว่าทั้งกับอันเนี้ยมันพอๆกันว่ะ อันเนี้ยทั้งกับอันเนี้ยผมว่ามันพอๆกัน อันนี้ก็แจ่มมากเลยนะครับประมาณนี้ผมให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมและนี่ก็คือตัวละครที่ buff ในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นตัวละคร buff อีกอีกหนึ่งเซตนะครับซึ่งมันจะเป็นตัวหกดาวเหมือนกันนะตัวหกดาวเก่าๆเนี่ยที่ที่จาก Stardust นะครับแล้วก็มาปรับสมดุลนะครับในครั้งหน้าจะเป็นตัวอะไรก็เดี๋ยวฝากติดตามแล้วกันนะครับนี่คือผลทั้งหมดนะครับหลังจาก buff แล้ว damage จะประมาณนี้ณปัจจุบันก็คืออย่างนี้นะครับสำหรับใครที่ย้อนมาดูนะครับผมว่าอ่าเอสตอนนี้ damage เท่านี้เท่านี้ปัจจุบันไม่ใช่แบบนี้แล้วนะพี่อะไรเงี้ยคือตอนตอนณปัจจุบันมันเพิ่ง buff ขึ้นมานะครับผมก็ใครคิดเห็นยังไงกับตัวละครไหนดีไม่ดียังไงก็คอมเมนต์กันทีนะฮะแล้วก็ตัวไหนเอาไปใช้ได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับในวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์นะผมกดแชร์กด subscribe ด้วยผมในวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ